เพื่อไทยก็จะต้องสนับสนุนผู้สมัครสสเขตอย่างเต็มที่ สร้างระบบคะแนนแบบจัดตั้งขึ้นมาให้สำเร็จให้ได้ใช้กระสุนนำกระแส เพราะพรรคก้าวไกลไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงนี่ครับ ต้องทำลายทุกกระบวนการครับไม่ว่าใครที่ใส่เสื้อก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นระดับสมาชิกระดับอดีตผู้สมัครผู้ช่วย ดำเนินงานสส ถ้ามีเรื่องมีราวกันนี่ จะต้องเอามาตีแผ่ยกขึ้นมาเป็นประเด็นระดับประเทศ เอาเรียกว่าเป็นประเด็นระดับประเทศเลยว่ากันเถอะ เพื่อจะโยนความเสื่อมลงไป เขาเรียกว่าอะไรก็ตามที่ผิดนี่เอาใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป พอเขามองว่าวันนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลนี่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้แห่งความคิดเป็นต้นไม้แห่งอุดมการณ์ที่ใหญ่ ดังนั้นการจะโค่นต้นไม้ใหญ่เลยนี่มันทำไม่ได้ มันต้องบ่อนต้องเซาะตั้งแต่รากฝอยรากแขนง กิ่งเล็กกิ่งน้อยต้องเซาะไปเรื่อยๆครับ นี่คือยุทธวิธี นี่คือกระบวนการ นอกจากนั้นแล้ว ยังต้องดำเนินการ ทำลาย แกนนำ พรรคก้าวไกล คำว่าแกนนำนั่นหมายความว่าคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรค และ คนที่เป็นตัวตึงหรือเป็นตัวที่พี่น้องประชาชนเชื่อถือในพรรค จะต้องถูกทำลาย การทำลายแกนนำพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาหรือคุณ ชัยธวัฒน์ หรือหลายๆคนเนี่ยที่เป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่นี่ก็จะถูกทำลายด้วยวิธีการ ยุบ พรรคก้าวไกล ส่วน แกนนำพรรคคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคนั้นก็จะถูกทำลายโดยกระบวนการเดียวกับที่ทำลายความน่าเชื่อถือของสมาชิกพรรคของอดีตผู้สมัครพรรคของแนวร่วมพรรคของคนที่ทำงานในพรรค กระบวนการนี้จะวาง ออกมาเป็นระบบ ทำงานสอดคล้องต้องกันเพื่อเป้าหมายนั่นคือทำลายพรรคก้าวไกล และ หลังจากเขาตัดสินใจยุบพรรคก้าวไกลแล้วซึ่งก็มีโอกาสมากนะครับตอนนี้ผมก็ต้องบอกกับพี่น้อง ที่เชียร์พรรคก้าวไกลทั้งหลายว่ามีโอกาสมากที่เขาจะตัดสินใจยุบ พรรค ก้าวไกล ยิ่งผลเลือกตั้ง วันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้นี่ ก้าวไกลชนะ ซึ่งค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วครับ <laughs> ชนะน่าจะชนะแต่จะชนะมากหรือชนะน้อยนี่ไม่รู้แต่ชนะ ขบวนการต่อไปนั่นคือจะต้องมีการร่วมมือกัน ของฝั่ง ที่เป็นรัฐบาลปัจจุบัน ในการแก้รัฐธรรมนูญ แก้รัฐธรรมนูญนี้จะไม่ใช่แก้แบบที่เพื่อไทยเคยแถลงนะว่าสสสไอ้สสลนี่ จะต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ จะมีการแก้ เฉพาะ เรื่อง ที่มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งวันนี้เจ้าของพรรค เขาค่อนข้างจะตัดสินใจว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ระบบการเลือกตั้งนี่ จะไม่เป็น แบบปัจจุบัน นั่น คือสสจะมี ระบบเดียว ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์ชัดเจน นั่นคือจะเหลือเฉพาะสสเขต ไม่มีสสในระบบบัญชีรายชื่อ เพราะเขามองว่า พรรคไทยรักไทยเคยประสบความสำเร็จ จากการเลือกตั้งที่มีสสสองระบบระบบเขตกับระบบบัญชีรายชื่อทำให้เพื่อไทยนี่ หรือไทยรักไทยพลังประชาชนมาเพื่อไทยนี่ได้เปรียบแต่วันนี้ไม่ใช่ครับสสสองระบบ พรรคการเมืองที่ได้เปรียบสูงสุด ก็คือ พรรค ก้าวไกล พรรคก้าวไกลจะได้เปรียบในการเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อและสสเขต เสียงสิบสี่ล้านสี่แสนเสียงเนี่ย ชัดเจน ดังนั้นจึงมีการรวมกันสุมหัวกันกำหนดว่า จะต้องเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่ ให้เหลือสส แบบเดียวก็คือสสเขต เท่านั้น อาจจะมีห้าร้อยเขต และให้ทุกคนเป็นสสเขตหมด เมื่อแก้รัฐธรรมนูญให้เหลือสสเฉพาะสสเขตแล้วนี่ เพื่อไทยก็จะต้องสนับสนุนผู้สมัครสสเขตอย่างเต็มที่ทุกกระบวนการ จัดตั้งฐานคะแนนเสียงเพราะพื้นที่แคบเนี่ย ห้าร้อยเขต ทั่วประเทศ พื้นที่แคบ สร้างระบบคะแนนแบบจัดตั้งขึ้นมาให้สำเร็จให้ได้ พูดง่ายๆก็คือ ใช้กระสุนนำกระแส เพราะพรรคก้าวไกลไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงนี่ครับ ไม่ได้แจกเงินนี่ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคที่แจกเงินซื้อเสียงพรรคที่ซื้อเสียงนี่แพ้พรรคก้าวไกลถล่มทลายไปหลายพื้นที่ อย่างจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับยกจังหวัดเลย นนทบุรีปทุมธานี สมุทรสงครามสมุทรสาครเปลี่ยนใหม่หมดเลย คือประชาชนเปลี่ยนแล้ว พรรคเพื่อไทยจึงกลัวว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์ ก็คือ ประชาชนจะเลือก คนที่ตั้งใจมาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆจะไม่เลือกผู้สมัครที่มีการซื้อเสียง เขากลัว ดังนั้น การเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง ไม่มีบัญชีรายชื่อไม่มีสสประเทศมีแต่สสเขตมันจึงจะโฟกัสการเมืองไปที่การดูแลการอุปถัมภ์การ ใช้เสียงจัดตั้ง ในพื้นที่ เพื่อไทยกลับความคิดไปเชื่อเรื่องอุปถัมภ์ ไปเชื่อเรื่องบ้านใหญ่ ละทิ้งแนวทางของตนเองจากที่เคยใช้กระแสนำ ไม่ใช้แล้วกระแสใช้กระสุนนำ การใช้กระสุนนำที่ได้ผลก็ต้องยกเลิกระบบบัญชีรายชื่อทิ้ง ถ้าคุณพิธาไม่ถูกตัดสิทธิ์คุณพิธาอยากจะลงสมัครสสกำหนดว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสเท่านั้นนี่คุณพิธาก็ต้องไปลงสมัครเขต